เวลาเราพูดถึงการเมืองไทยส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงเรื่องใหญ่ๆใช่ไหมครับ เรื่องระดับประเทศ แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกลไกที่ขับเคลื่อนการเมืองที่แท้จริง มันอาจจะซ่อนอยู่ในระดับท้องถิ่นนี่แหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากกรณีหนึ่ง เพื่อทำความเข้าใจกันว่า การเมืองในระดับรากหญ้าของไทยเนี่ยมันทำงานกันยังไงกันแน่ นี่นะครับคำถามสำคัญที่อยู่ใจกลางเรื่องของเราเลยคือทำไมนักการเมืองที่ตำแหน่งใหญ่โตระดับประเทศ ถึงต้องลงมาคลุกคลีกับการเลือกตั้งนายกอบตเล็ก ๆ ในต่างจังหวัดด้วย คือมันดูไม่น่าจะเกี่ยวกันเลยใช่ไหมครับ แต่คำตอบของคำถามนี้เนี่ยนะครับที่จะเปิดเผยโครงสร้างอำนาจที่น่าสนใจมากๆเลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้เราต้องไปดูกันก่อนว่า ผู้เล่นระดับชาติเขาเข้ามามีบทบาทในสนามแข่งระดับท้องถิ่นได้ยังไง และเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากเหตุการณ์จริงเหตุการณ์หนึ่งครับ เรื่องราวของเราเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 2 ธันวาคม พศ 2568 ที่ตำบลโนนหอม จังหวัดสกลนครครับ ซึ่งก็เป็นชุมชนแห่งหนึ่งในภาคอีสานของเรานี่แหละครับ วันนั้นเนี่ยมีบุคคลสำคัญทางการเมืองระดับชาติคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ซึ่งการมาของเขาไม่ใช่แค่การมาเยี่ยมเฉยๆนะครับ แต่มันมีความหมายมากกว่านั้นเยอะเลย โอเค เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาทำความรู้จักกับตัวละครสำคัญ2คนที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องนี้กันดีกว่าครับ นั่นก็คือผู้อุปถัมภ์และผู้รับการสนับสนุน ทางซ้ายมือเนี่ยนะครับคือดรนิยมเวชกามา เป็นถึงอดีตสสสกลนครเลยนะครับ มีตำแหน่งมี connection ในระดับชาติเยอะแยะเลย ส่วนทางขวามือคือคุณประนอมเภาโพ หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในชื่อลุงเอครับ ท่านเป็นผู้สมัครนายกอบตโนนหอม ซึ่งดรนิยมเนี่ยเดินทางมาเพื่อประกาศสนับสนุนอย่างเปิดเผยเลยสำหรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ 11 มกราคม 2569 ครับ การกระทำของดรนิยมเนี่ยถ้ามองเผินๆอาจจะดูแปลกๆ ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นภาพสะท้อนของระบบที่ใหญ่กว่านั้นมาก นั่นก็คือระบบที่เรียกว่าระบบอุปถัมภ์ซึ่งเป็นพลังที่ขับเคลื่อนการเมืองไทยมาอย่างยาวนานเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาทำความเข้าใจระบบนี้กัน นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ระบบอุปถัมภ์พูดง่ายๆก็คือเป็นวัฒนธรรมที่ความสัมพันธ์ส่วนตัว อย่างเช่น เครือญาติพรรคพวก หรือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยมีความสำคัญเหนือกว่านโยบาย หรือบางทีก็สำคัญกว่าสังกัดพรรคการเมืองเสียอีกครับ มันคือการสร้างอำนาจผ่านเครือข่ายความสัมพันธ์ส่วนตัวล้วนๆเลย คือระบบนี้มีหัวใจสำคัญอยู่ที่เครือข่ายส่วนตัวเลยครับ มันตั้งอยู่บนพื้นฐานของความช่วยเหลือเกื้อกูล ความภักดีต่อกัน ซึ่งนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ทำให้อิทธิพลของตัวบุคคล มักจะมีน้ำหนักมากกว่าตัวพรรค และมันก็กลายเป็นเครื่องมือสำคัญมากๆ ในการสร้างฐานเสียงในระดับท้องถิ่นนั่นเอง พอเราเข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆแล้วทีนี้เรามาดูกันครับว่า แล้วในโลกเป็นความเป็นจริงเนี่ยระบบอุปถัมภ์นี้มันทำงานยังไงผ่านกรณีศึกษาของดรนิยมเนี่ยแหละครับ มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยครับ ก็คือการที่ดรนิยม เคยย้ายพรรคการเมืองจากเพื่อไทยมาอยู่กับพลังประชารัฐ ซึ่งเรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าในการเมืองลักษณะนี้ ความแข็งแกร่งของเครือข่ายส่วนตัว และฐานเสียงของตัวบุคคลเนี่ยมันสำคัญกว่าป้ายพรรคที่สังกัดอยู่ซะอีก นี่แหละครับ คือวงจรความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างก็ได้ประโยชน์กัน นักการเมืองระดับชาติจะให้การสนับสนุนผู้สมัครท้องถิ่นที่มีแวว เพื่อให้คนคนนั้นเนี่ยไปสร้างฐานเสียงในพื้นที่ให้แข็งแกร่ง ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว ฐานเสียงนั้นก็จะกลับมาเสริมบารมีและอำนาจให้กับตัวนักการเมืองระดับชาติเอง เป็นการสร้างฐานอำนาจจากรากหญ้าขึ้นไปสู่ระดับประเทศเลยครับ ทีนี้มันก็มีคำถามที่น่าคิดตามมาครับว่า แล้วระบบแบบนี้มันดีต่อประชาธิปไตยท้องถิ่นจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้มันมี2มุมมองที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เรามาค่อยๆ ดูกันไปทีละมุม มาดูมุมมองแรกกันก่อน หลายคนมองว่าระบบนี้มันก็ไม่ได้มีแต่ผลเสียเสมอไปนะครับ ในทางกลับกัน มันอาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมประชาธิปไตยในระดับท้องถิ่นให้เข้มแข็งขึ้นได้ด้วยซ้ำไป คือในมุมนี้เนี่ยการที่นักการเมืองระดับชาติเข้ามาสนับสนุน ก็เหมือนเป็นการช่วยคัดกรอง แล้วก็ผลักดันคนที่มีความสามารถ มีประสบการณ์อย่างลุงเอ ซึ่งเคยเป็นถึงที่ปรึกษานายกอบจมาก่อน ให้เข้ามาทำงานพัฒนาท้องถิ่นได้จริง ๆ แล้วที่สำคัญก็คือยังสามารถเชื่อมโยงปัญหาในพื้นที่เข้ากับอำนาจและงบประมาณในระดับชาติได้โดยตรงด้วยครับ แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีเสียงวิจารณ์ออกมาเหมือนกันครับว่า ระบบอุปถัมภ์นี่แหละคือตัวที่ขัดขวางการเติบโตของประชาธิปไตยท้องถิ่นที่แท้จริง มุมมองนี้เขาก็ชี้เห็นว่าระบบอุปถัมภ์อาจทำให้การเมืองท้องถิ่นไม่เป็นอิสระจริง ๆ ต้องคอยฟังคำสั่งจากส่วนกลาง และอาจจะทำให้การเลือกตั้งเน้นไปที่ความภักดีต่อตัวบุคคล มากกว่าการแข่งขันกันด้วยนโยบายที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนจริง ๆ ซึ่งมันก็อาจจะกลายเป็นการปิดกั้นคนหน้าใหม่ที่มีความสามารถ แต่ว่าไม่มี connection นั่นเองครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของการเมืองท้องถิ่นในประเทศไทย เรามาสรุปประเด็นสำคัญกันครับ สิ่งที่เราได้เห็นจากการเลือกตั้งอบตที่ตำบลโนนหอมเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของชุมชนเล็ก ๆ แห่งหนึ่งนะครับ แต่มันคือภาพจำลองขนาดจิ๋วที่สะท้อนให้เราเห็นโครงสร้างอำนาจ และความสัมพันธ์เชิงอุปถัมภ์ที่เกิดขึ้นทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเลย การทำความเข้าใจกรณีนี้ จึงเหมือนกับว่าเราได้กุญแจสำคัญดอกหนึ่ง ในการทำความเข้าใจการเมืองไทยในภาพรวมนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญที่ก็ยังคงไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับว่า ท้ายที่สุดแล้วประชาธิปไตยในระดับรากหญ้าของเรา จะสามารถพัฒนาไปสู่จุดที่ยึดโยงกับนโยบาย และการมีส่วนร่วมของประชาชนได้อย่างเต็มที่ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพิงอยู่ภายใต้ร่มเงาของระบบอุปถัมภ์ได้หรือไม่ นี่คือโจทย์ใหญ่สำหรับอนาคตของการเมืองไทยเลยครับ